ไป
ครับ ครับ ไปเบิ่งหมู
ไปเบิ่งหมูอุกว่ะ ไป ไป
มันคันแล้วครับ มันยุงกิน
ย่าง ย่าง มันยุงจึงบ่กิน เลาะสวนยามแลง ว้าว ผู้ใดตามข้อย ผู้ใดตามข้อย อ๋อ ไปดึงเสื้อข้อยวะ เอา อย่าดึงเสื้อข้อยแม่
เอา มีกาเขาเรียกมาทางเฮาบ่นี่
อ้าว ไปนำกันอะไรไป
ไปตามทาง
พามา หีบมา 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 อย่าเถียงกัน สบายดีท่านผู้ชม เลาะสวนยามแลง ย่างออกกำลังกาย หีบมา หีบมา โอ้ย ทางกว้างอยู่ อย่าเถียงกัน เห็นไหม หีบมา เอ้า บาดเลย สบายดีหกคนที่เข้ามารับชมตอนนี้เนาะ เอามาแม่ มาแม่ อย่าไห้นะ ทางปะกงขวาง สิญาติกันเฮ็ดหยัง เด็กๆ นี่
อันนี้จนทางเบิด
ไปลุกลุก ไป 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 สามนี่หนึ่ง บ่ไห้ บ่ไห้ คนเก่ง คนเก่ง ไป ไป โอ้ย คนเก่ง คนเก่ง โอ้ย ไป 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 ถีบ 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 เอา ขี้ไห้เขาวะ ไป ลุก ลุก หำน้อย หำน้อย ขี้ไห้ เลาะสวนยามแลงพี่น้อง สบายดี 20 ท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมตอนนี้ โอเค Channel 85 สบายดีบ่าวสอน เบิ่งอยู่ฝรั่งเด้อ สบายดี สบายดีทางฝรั่งเด้อเนาะ เลาะสวนยามแลงมื้อนี้ อยู่พี้แหละทางซานเมืองท่าแขก มันเป็นอันวิทยาลัยเทคนิควิชาชีพแขวงคำม่วนเนาะ จะเป็นภาคกสิกรรมปลูกฝังและเลี้ยงสัตว์ ไปไป พาลูกชาย ย่างเลาะขี่รถถีบรถเล่นยามแลง ไปไปโอ้ยผิดกับหมู่ให้โอ้ ขี้มูก มาเช็ดขี้มูกก่อน อย่าให้อย่าให้ไป ไป
โบ
<laughs> สบายดีป้าลุงเนี่ยไว้
โบ
สบายดีป้าลุงเนี่ย
โบ
อ้าวสบายดีป้าลุงไว้
โบ
สบายดีป้าลุงเนี่ยอ้าวคือเป็นแบบนี้วะเนี่ย
โบ
ป้าลุงเพิ่นเบิ่งอยู่นี่ สบายดีไว้
โบ
ไปซะไปเบิ่งหมูอุด ไปแล้วนะ
โบ
เอาไปทางไหนซะบัดนี้ สบายดี43ท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมตอนนี้ สบายดียามแลง มื้อนี้อากาศ สีครึ้มๆหน่อยหนึ่งเนาะ ฟ้าบดเพราะว่าอยู่ทาง เมืองท่าแขกทางแขวงคำม่วนนี่มีพายุบางเขตมีพายุมีฝนตกเนาะ ดอนโดนบ้านข่อยโดย เฮาก็ว่าสิไปเที่ยวอยู่ได้แต่ว่ายังบ่เคยไปจักเทื่อเนาะดอนโดน เนาะมีโอกาสเฮาสิไปเก็บภาพบรรยากาศมาให้เบิ่งเด้อเนาะทาง ดอนโดน เป็นบ้านอยู่กลางน้ำคลองเนาะ มีโอกาสเฮาสิไปเก็บภาพมาให้เบิ่ง อยากไปได้โดนแล้วฮะยังบ่ได้มีเวลาไปบ่มีโอกาสยังบ่รู้จักผู้ใดแน่อยู่ในบ้านนั่นน่ะ ไป เลาะสวนยามแลงไป ขอโทษมิก้าเนี่ยมิก้าให้ฮะ
ก้าขอโทษด้วย
คำขอโทษแล้ว
ก้า
ไปเบิ่งอุดไป
ขอโทษด้วย
ไปนำกัน นะเช็ค
ก้าขอโทษด้วยกันเลย
เอามา shake hand shake hand กันนะ shake hand แล้วก็แล้วโอเคแท็กแท็กแท็กโอเคไปเป็นหมู่กันแล้วบัดนี้ลุกบัดนี้
ก้าขอโทษเด้อ
นั่น
ก้าขอโทษ
ไอ้คำขอโทษละ เด็กๆ <laughs> ผิดกัน <laughs> ไปไปเบิ่งหมูอุดไป ไปไปแล้วไป โอ้ย <laughs> สบายดีลุงป้าเลยไหมนบพร้อมนบพร้อมไหม นบพร้อมนบสบายดีลุงป้าเนี่ย
บ่
อ้าวเป็นอะไรใช่เป็นอะไร ไปเบิ่งหมูอุด เดี๋ยวสบายดีลุงป้าเลยไหม เป็นไอเนาะบ่สบาย กินขนมหลาย ไปไป สบายดี 43 ท่านเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมตอนนี้ เดือน 8 มาเด้อ บาดอ้ายเมือบ้าน โดย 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 พอดีถืกกันฤดูฝนเนาะ ฤดูเฮ็ดนา เดือน 8 ทักอันหาเฮาทางเฟซบุ๊กก็ได้เนาะ SORN ON TOUR หาก็เริ่มเฮ็ดช่องยูทูบ โดย เดี๋ยวจักหน่อยเฮาสิเข้าเบิ่ง เฮาสิเข้าติดตามให้เด้อเนาะ เดือน 8 มาทุกปีบ่เนาะอ้าย เป็นวิทยาลัยเทคนิควิชาชีพแขวงคำม่วน อันนี้เป็นค้างหมากน็อต สองฟากทางก็เขาเจ้าสิปลูกผักกะหล่ำ ปลูกกะหล่ำปี โดนแล้วบ่ได้มาเนาะ ไปอยู่พุ่นโดนแล้วบ่น้อ บรรยากาศดีดี เหมาะแก่การย่างเลาะออกกำลังกาย ค้างหมากน็อต นี่เป็นสวนหมากนาว โดยได้ไหม อย่า อย่า บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด มีกล้า บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด กล้าเมื่อย อันนี้เป็นต้นมอนเบอร์รี่ ต้นมอน มอนเบอร์รี่ ต้นหมากนาว หมากนาวสีเนาะ 18 ปีแล้ว ป๊าดโธ่ โดนขนาดเนาะ 18 ปี มีต้นมอน ต้นหมากม่วง หมากลำไย หมากม่วงกำลังเป็น หมากม่วงไข่ ม่วงกระสอ สบายดีเด้อ 35 ท่านเนาะ เข้ามาติดตามรับชมตอนนี้ พาเด็กๆ <laughs> ขี่รถถีบเลาะเล่นยามแลงเนาะ บ่มีหยังบัดนี้ บ่ได้ไปทัวร์ทางใด ก็มาแต่สะหวันนะเขต อาทิตย์ก่อน ไปเลาะพู้นแหละ ทางเมืองจำพร ทางนครไกรสร ยังบ่มีแผนที่จะไปทางใดเทื่อเนาะ ไป ขี่รถเลาะไป ลุก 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 ไป บ่จับ บ่จับ รับมีกาบ่ให้จับ
ก็เตมาไหม
ไปเรื่องมืออุด ถีบมา เอาน้องมานำครับ โอเคเนาะ ขอขอบใจทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมไลฟ์สดตัวนี้เนาะ คือขอจบไลฟ์สดไว้ส่ำนี้ก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ สบายดี ใส